มันเห็นบ่เห็นพ่อใหญ่บ่นั่น
เห็นอยู่ เอาเทผ้าอะไรเกลือเนี่ย จงให้เศร้าซะเด้อปู่เด้อบัดนี้ผู้ขามาปงมาเว้าแล้วก็ เจ็บป่วยไข้ก็ให้ซั่วเซาให้ส่วงให้หายซะเด้อผู้ขาเอ้ยปู่เอ้ยนำรักสมรักษาลูกหลานซะเด้อ
กลมลงมาหลัง อิทิตังปจิตังตุมังคิปะเมวะสมิตตุสัพเพปุรินตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนกสุขังภาลังเราลูกหลานเออ
สาธุ
จงผู้มุ่งปรารถนาของของเก่าแล้วแล้วอันนี้ เฮ้ยดีเนาะ
<laughs> เถียงเราดีดีแต่พ่อใหญ่
หาปูก็ได้
<laughs> พ่อใหญ่ก็พามาเว้านี่ล่ะ
ค่ะพี่น้อง อันปู่ชื่อว่าจั่งใดนี่ค่ะพ่อใหญ่
ปู
ปู่ปู่เฮานี่
ปูหยังกับปู
ผู้หยังพ่อใหญ่ตัว
ปูคุ้มปูคุ้ม
<laughs>
ปูคุ้มลูกคุ้มหลาน
ค่ะ ปู่ผู้เพิ่นปกปักรักษา
อืม
อยู่นี่ล่ะวัดโนนสว่างสามัคคี
เออที่หมอลำนกพงศกรมาสร้างศาลานี่ล่ะ
ค่ะ ที่อั่นหัวหน้านกมาสร้างศาลานี่ล่ะค่ะพี่น้อง นะคะ สาวจงอางมาขอพรปู่ให้เซาให้หายป่วยนะคะก็ไคแหน่ไคขึ้นแล้วก
ซึ่งเพิ่นสิเฮ็ดหัวระฆังดิได้เงินมาล้านกว่าแล้วดินี่เฮ็ดหัวระฆังเนี่ย
็สิเซาไปหน้า ค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ด หอระฆัง พู้นล่ะบัดเพิ่น ฉลองหอระฆังพู้นล่ะห่าเที่ยจั่งใดก็จั่งสิมา ลำกลอนยามมื้อวันแหล้วเนาะ
อืมยามขอยามเว้นออกสว่างคนจังเห็น
เนาะ เออ ยามมื้อคืนให้เพิ่นนั่นลำนั่นซะ
ให้เพิ่นยามนั้น
ยามมื้อวันเราก็ลำกลอนใส่กองอำนวยการไปโลดเนาะ
<laughs> โอ้ยสิได้บุญ
เอ้ย
ห่าเที่ยนั้นเนาะ
หลายเนาะเจ้า
ห่าเที่ยนั้นม่วนห่าเที่ยนั้น
จะได้บุญหลายเนาะ
<laughs>
อืม
อืม
ปู่เพิ่น อั่น จั่งว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นคือพ่อใหญ่ผู้อยู่เรือน
อืม
แต่ว่าเพิ่นตายแล้วล่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็เป็นจารย์เป็นจ้ำเป็น เป็น หมอธรรม เพิ่นหน้าคือกันรูปร่างเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืม
คือพ่อใหญ่ผู้อยู่เรือน
อืม
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ผัวแม่ใหญ่นั่นล่ะ ผู้อยู่เรือน
พ่อใหญ่พามาจงอางเลาอยากมาอืม
ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนค่ะ